แวบ
อืม
นี่คือครัวซองแห่งความคิดถึงเมนูใหม่จากร้าน Peach Oriental TeaHouse นะคะ เย้ Blind Traveler สวัสดีค่ะ พบกับ Blind Traveler นะคะ
ห่างหายกัน
ในสถานใช่
ไปนานกันเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ และในวันนี้ค่ะ ความคิดถึงก็ได้เดินทางมาหาเราสองคนนะคะ
ถุงอะไรอ่ะ
นี่คือถุงครัวซองนะคะ และในมือขวาของน้องแอร์อยู่ตรงนี้
โอ้ ฮะ
อ่ะ หมุนให้ดูนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนถ่ายไม่ได้ถ่ายนาน
โอเค
เริ่มจับมุมภาพไม่ถูกตรงไหนน้องแอร์
นี่ค่ะ นี่คือกล่อง
ไหนอ๋อ ไหนนี่คือกล่องนะ
และถ้าเราจะเปิดนะคะ แวบๆเมื่อกี้เห็นแวบๆเราก็จะเปิดให้เห็นนี่ค่ะ ครัวซองนอนนิ่งๆอยู่ข้างใน
อ๋อ ตรงนี้นะ
ใช่แล้วนอนสวยๆอยู่ข้างในนะคะ
เออ ส่องตรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆ
โอเค
แต่ความหอม
อ๋อแต่กลิ่นหอมเลยน่ากินมากๆนะคะ
โอ้หอมมาแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่า
ใช่แล้ว
ตรงนี้กี่ตัวกี่ตัว
ทั้งหมดน่าจะสองตัวนะคะ ยังไม่ได้สำรวจดีๆนะคะ
อ๋อไม่ได้สำรวจ อ่ะ น้องแอร์สำรวจเอาแล้วนี่เตรียมอะไรมาเนี่ย
โอเค นี่เตรียมจานมานะคะ
อ๋อ เตรียมจานมา
เพื่อที่จะเอามาชิมน้องครัวซองที่ว่าตัวใหญ่เชียว
อ่า อ่า
ค่ะ เราก็จะหยิบครัวซองออกมาวางไว้ในจานทั้งสองใบ
อ่าอ๋อ อันนี้สองสองใบนะครับ
สักครู่นะคะ โอเค
อ่า
อันนี้คือ
ตอนนี้จานเปล่า
แล้วก็ใส่ครัวซองเรียบร้อยแล้ว
อ่า ทั้งใส่ทั้งสองจานแล้วเหรอ
ซึ่งเรา ใส่ทั้งสองจานเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ นี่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 นะนะ
เราคาดว่าขวามือของน้องแอนน่าจะเป็นรสชาเขียวเพราะมันหนักนะคะ
ขวามือของน้องแอร์ก็คืออันนี้
ใช่แล้วและซ้ายมือ
อ่า เป็น อ่า
ก็น่าจะเป็น plain ครัวซองนะคะ
อ่า อันนี้นะ น่าจะอันนี้นะ
ใช่แล้วเมนูความคิดถึงนี้ส่งตรงมาจากพี่โอณทัศน์นะคะ พี่ชายใจดีของเรานั่นเอง โอ้โหต้องบอกว่า
อืมตอนนี้ส่องมาที่หน้าน้องแอร์แล้ว
ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเมนูใหม่นะคะ จากร้านที่ชื่อว่า
น้องแอร์เอาลองถือ ถือชาเขียวขึ้นไปก่อนอ่า
โอเค
นี่
นี่เลยนะคะ
ครับผม
เมนูนี้นะคะเป็นเมนูครัวซองนะคะ เมนูใหม่จากร้านที่ชื่อว่า Qraft หรือว่า Qraft นั่นเอง เป็นร้านที่อยู่ใช้ครัวเดียวกับ
อืม อันนี้ อัน นี้
The Peach Oriental TeaHouse นะคะ ร้านชาเขียวโด่งดังที่เราเคยรีวิวกันมาก่อนหน้านี้เนาะ
อ่า อ๋อ เราเคยไปมาแล้วนี่
ใช่แล้วนะคะ
Blind Traveler หายไปเกือบปีแล้วเนี่ย
ถูกต้อง แต่ว่าก็ยังคงคิดถึงแฟนๆเหมือนเดิมนะคะ
อ่า
ถ้ามีโอกาสแล้วก็เราก็จะยังทำคลิปท่องเที่ยวมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคย
เราไม่ได้ไปที่ร้านนะ แต่ว่าพี่ชายของเราพี่โอณทัศน์
ค่ะ ก็ส่งความคิดถึงผ่านครัวซองมาด้วย
ร้านนี้ อยู่อารีซอยหนึ่งนะครับ อยู่ข้างๆกันกับร้านเดิม
ถูกต้องค่ะ
Peach Oriental อะไรนะ
Tea House นะคะ น้องแอยกขึ้นมาสองจานคู่กันนะคะจะได้เห็นชัดๆนะ
อันนั้นนะ อ๋อ ไหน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 
นี่เลยนะคะ
อ่า อ่ะ ลองชิมอันไหนก่อนเป็นประเดิม
ประเดิมด้วย plain ครัวซองก่อนละกันนะคะ
อ่า น้องแอร์ก็คือ
อ่า
อ่า อ๋อ อัน อัน
นี่นี่
อ่า อ่า เดี๋ยว คนถ่ายตื่นเต้น ไม่ ไม่ไม่ได้ถ่ายมาเป็นปีแล้วนะครับ
ค่ะ จริงๆเขาน่าจะกรอบกว่านี้แต่ว่าเราได้รับมานานแล้ว
คนถ่ายก็เป็น คนตาบอดตาใสอย่างผมนะ
อ่ะโอเค
อ่ะ
เราก็จะชิม มีความ
อ่า
มีความหอมเบาๆ
อ๋อเดี๋ยวนะน้องแอร์ชิมยังบอกด้วย
อืม
อ๋อ ชิมแล้วอืม
แล้ว มีความเป็นชั้นแบบ แล้วก็หอมเนยนะคะ ชัดเจนมาก แต่ก็ไม่ได้หวานจนเกินไป
มัน อันนี้ อันนี้สามชั้นไหมหืม
อันนี้หลายชั้นเลยค่ะ มากกว่าสามชั้น เหมือนน้องแอร์ตอนนี้อืม
เออ อ้าวเหรอ Work from home เนี่ยทำให้อ้วนขึ้นไหมเนี่ย
อ่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆอ้วนขึ้นหรือเปล่ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าเป็นครัวซองที่หอมนะคะแล้วก็เขา
เพลนหมายความว่ายังไงอ่ะ
plain ก็คือครัวซองเปล่าๆ หรือว่าครัวซองเนยสดปกติที่จะไม่มีไส้
Yes to all. อืม นี่เหรอ อันนี้ยังอยู่ในจานป่ะ
นะคะ ยังอยู่ในจานค่ะ ก็เราหยิบมาชิมแค่นิดเดียว
อืม อ่า
จริงๆเขาน่าจะกรอบกว่านี้แหละแต่ว่า
แล้วหอมไหมหอมไหม
เรา หอมมาก มีความละมุน มีความหวานที่เบาๆ ไม่ได้มากจนเกินไปนะคะ
อ่า งั้นลองมาตัวที่สอง ตัวนี้เป็นอะไรนะ ตัวนี้เป็น
ตัวที่สองเป็นครัวซองชาเขียวซึ่งเราอยากแหวกไส้ให้เพื่อนๆดูมากเลยแป๊บนึง
ชาเขียว อ่าเนี่ย อ่าแหวกมาแหวกมา ตอนนี้ส่องอยู่ที่ตัว
อ่ะ แหวกให้ดูนะคะเพื่อนๆเห็นไส้ใดๆที่นอนอยู่
อ่า
อื้อหือทะลัก เห็นไส้ใดๆที่นอนอยู่ในนี้ไหมคะ
ไม่แน่ใจว่าพี่ส่องตรงไหมนะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นไส้ที่หอมมากอยากอยากลอง
ตอนนี้ตอนนี้ยกขึ้นไปกินเปล่าบอกพี่ด้วยนะ
แป๊บนึงก็ยังกำลังจะยกค่ะจะฉีกแค่นิดเดียวเพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้ อ่า
ไม่อยากให้ไส้มันไหลไส้ไหล
ตอนนี้ยังอยู่ที่อยู่ที่จานอยู่
ใช่ค่ะ อันนี้หยิบขึ้นมานิดนึง
อ่า
ไม่ได้ยกขึ้นมาทั้งชิ้นนะคะ
อ่าตอนนี้มาส่องที่น้องแอร์แล้วนะครับ
อืม
เป็นไง
ไส้มีความหอมชาเขียวแล้วมีความขมมาก
เหมือนที่เรากินชาเขียวเป็นแก้วอย่างนั้นเลยป่ะ
ๆ ใช่แล้วค่ะ
โอ้
มีความไส้ไหลด้วยนะทุกคน
คนถ่ายเริ่มเมื่อยมือแล้ว
โอเค
เพราะหิว อยากกิน
ค่ะ อืม เชิญได้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ ถ้าเกิดสนใจก็ติดตามนะคะ ที่ร้าน Qraft นะคะ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุน Peach Oriental TeaHouse นะคะ ในเครือเดียวกันอร่อยทั้งคู่นะคะ
อ่า เข้าไปที่ซอยอารีนะครับ พอเข้าไปก็ อ่า เลี้ยวซ้ายซอยหนึ่งนะ ซอยแรกเลย
ใช่แล้ว
อ่า ร้านก็อยู่ต้นต้นซอย มีสองร้านติดกัน
ถูกต้องค่ะ เป็นครัวเดียวกันนะคะก็
เขาบอกร้าน ร้านนี้นอกจากครัวซองและเบเกอรี่แสนอร่อยสอง สองเมนูนี้ที่แล้วยังมีคาราเมล แล้วก็ยูสุ
มียูสุใช่ซึ่งเมนูถ้าเป็นเครื่องดื่มเนี่ยจะเป็นยูสุโยเกิร์ตหรือว่าโยเกิร์ตยูสุนะคะซึ่ง
แล้วก็มี เห็นมีชานมด้วยใช่ป่ะชานม
ถูกต้องค่ะ มีชานมแล้วก็มีชาเขียว มีชาอื่นๆด้วย
อ่า
เพื่อนๆสามารถที่จะลองสั่งทานกันได้ แต่ว่าครัวซองจะมีทั้งหมดสี่รสชาติเหมือนที่พี่ลงบอกเมื่อสักครู่นี้
แต่พี่โอไม่ได้บอกราคามา
ใช่แล้วนะคะ
พี่โอซื้อมาฝากขอบคุณมากๆจริงๆ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับ Blind Traveler นะคะ เพื่อนๆ รักษาสุขภาพนะคะ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ ถ้าจะต้องออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมแมส แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะพบกันใหม่
อันนี้ ที่เราไม่สวมแมสเพราะว่าเราอยู่กันสองคนยังไม่ได้ไปไหนกันเลยนะครับผม
ถูกต้อง และเราจะขอปิดท้ายด้วยครัวซองคำโตๆของเราแบบนี้ค่ะ
เอา เอารถอะไร เอารถอะไร
เอาแล้วค่ะ
โอ้ย
อือหือ
อื
มือมีความเปื้อน
ม อ่ะ โอเคครับ ลาไปก่อนแล้วน้องแอร์ บ๊ายบาย สวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะ Blind Traveler.